อัปเดตดวงรายปักษ์เปิดดวงรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงครึ่งเดือนแรก ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า มกราคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดวงการงาน ดวงการเงิน หรือดวงความรัก ว่าแต่ดวงชะตาของแต่ละวันเกิดนั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกัน สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ทางด้านการงาน การงานของคุณในช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะทำอะไรไม่ได้ดั่งใจ
ว่า
จะทำอะไรก็โดนขัดขวาง ไม่ค่อยมีใครให้ความร่วมมือสักเท่าไหร่ สำหรับใครที่ต้องไปเจรจางานสำคัญต้องระวังพยายามเจรจาอย่างมีสติ อย่าใช้อารมณ์จนเกิดเหตุ ทางด้านการเงิน การเงินของคุณในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เป็นช่วงที่จะทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีแต่เงินวิ่งเข้ากระเป๋าสำหรับใครที่มีอาชีพค้าขาย หรือมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ช่วงนี้ยอดขายจะปังขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทางด้านความรัก คนมีคู่ในช่วงนี้ คุณและคนรักต่างคนต่างมีมุมโรแมนติกให้กันและกันมากขึ้น
ว่า
มีการเอาใจใส่กันอย่างเห็นได้ชัด สำหรับคนโสดในช่วงนี้มีเกณฑ์พบรักผ่านการท่องเที่ยว หวังว่าทุกคนจะนำคำทำนายไปเป็นแนวทางวางแผนชีวิต ควบคู่ไปกับการใช้สติ ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท แล้วชีวิตจะราบรื่น ดวงเปิด ดวงปัง แน่นอน